และที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ก็มีการเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานชิลๆท่องเที่ยวแม่ลาน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอำเภอแม่ลานค่ะ นายเอกสิทธิ์สองเมืองนายอำเภอแม่ลานค่ะ ได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมจักรยานชิลๆท่องเที่ยวแม่ลาน เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอแม่ลานค่ะ พร้อมกับรณรงค์และส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับเยาวชนแล้วก็บุคคลทั่วไป เพื่อเป็นการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บค่ะ โดยการปั่นจักรยาน แล้วก็เป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีที่ดีต่อกันของชุมชนกับหน่วยงานต่างๆ โดยจะมีชมรมปั่นจักรยานของอำเภอแม่ลาน แล้วก็ชมรมปั่นจักรยานของจังหวัดปัตตานีมาเข้าร่วมกว่า 100 คันด้วยกันสำหรับเส้นทางในการปั่นนะคะ ก็จะอยู่บริเวณลานวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี จะมีการสตาร์ทไปยังเส้นถนนสาย 418 ค่ะ เพื่อที่จะไปเช็คอินจุดที่ 1 นะคะ ก็คือบริเวณวงเวียนอสทางเข้าอำเภอแม่ลาน จากนั้นก็ไปต่อยังจุดที่ 2 ค่ะ ก็ไปที่บริเวณวัด ปุพพนิมิตรนะคะ บ้านนางโอ เพื่อที่จะร่วมกันสักการะพระนอนหลวงพ่อดำค่ะ แล้วก็จุดที่ 3 นะคะ เดินทางไปยังวัดปลักปรือค่ะ เพื่อที่จะสักการะทวดดีกา แล้วก็ไปต่อจุดที่ 4 ค่ะ อยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอแม่ลาน ร่วมรับประทานอาหารกันที่นั่นค่ะ งานนี้นะคะก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ระดับอำเภอ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็มาร่วมให้การต้อนรับค่ะ